Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับจิ้นนะคะ แล้วก็รายการ Afternoon Tea Club นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน วันนี้เป็น อี พี ศูนย์นะคะ เป็น อี พี ที่เป็นเหมือนแบบปฐมบท เขาเรียกปฐมบทอะ
ไม่ใช่
เป็นแบบ อี พี เริ่มจุดเริ่มต้นของเรา เออ ลมแรงมาก ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ลมเอยลมเจ้าพัดไป
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัด
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เออชื่อจิ้นนะคะ นางสาวนภัสเกตรัตน์นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ พฤศจิกายนนี้ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ <laughs> จะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ อุ้ย เหตุผลนะคะที่เริ่มทำรายการนี้เนี่ย ก็คือตัวจิ้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มชาอยู่แล้ว คือเขาเรียกว่าอะไรอะวันไหนไม่กินอะจะรู้สึกแบบว่าไม่มีแรง จะรู้สึกว่าง่วง เป็นวันไหนที่แบบว่าต้องทำงานหรือว่าต้องแบบต้องเรียนอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันต้องกินอะทุกคน เหมือนเหมือนคนที่เขาแบบติดกาแฟอะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้ติดกาแฟ เราเป็นแบบติดชา พี่เด็กเสิร์ฟมาร้าน Good Time เราก็สั่งชา mix berry ซึ่งเป็นชาที่เราชอบมากนะคะ ถ้าร้านไหนมีเนี่ย เราก็จะสั่งนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากค่ะทุกคน มันจะแบบอร่อย มันจะเหมือนชามะนาว แต่มันจะหอมอะ หอมพวกแบบเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ย พวกตระกูลเบอร์รี่ ตอนที่เรียนอยู่มหาลัยอะ ก็คือกับเพื่อนก็ชอบกินชาเหมือนกัน ชอบกินชามาก เข้ามอปุ๊บคือต้องไปละ อธิการไปสั่งชาเย็นทุกคน กินจนสนิทกับพี่คนชงอะ เออ จิ้นไม่กินชาเย็นหรอ วันนี้จิ้นกินชาเย็นไหมอะไรเงี้ย ที่กินชาทุกวันนะคะ ไม่ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนะคะทุกคน ไม่ต้องแบบอยากติดชาจังเลย เย้ อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ต้องนะ คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้จะกินเฉพาะวันที่แบบว่าต้องทำงาน ต้องเรียน ต้องทำอะไรที่มันเราต้องใช้แบบ ใช้พลังอะ เออ ใช้พลัง วันไหนไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้กินนะคะ ก็คือเหตุผลอะไรก็คืออยากเป็นเพื่อนกับทุกคนนะคะ อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในหัวข้อต่างๆ ใน topic ต่างๆนะคะ รายการนี้เนี่ยจะถูกใจทุกคนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็อยากให้ถูกใจ ถ้าไม่ถูกใจก็แวะเข้ามาดูหน่อย คนละสองสามสี่ห้ารอบอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าทุกยอดวิวเนี่ยสำคัญกับจิ้นมากนะคะทุกคน สำคัญมากจริงๆ
สำคัญมากจริงจริง
คอนเซปต์ของรายการเรานะคะ หลักๆเลยก็คือจะเป็นการที่พาทุกคนเนี่ยไปจิบชาในที่ต่างๆ ยามบ่ายไม่ใช่กาแฟนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปที่ต่างๆอย่างกับวันนี้นะคะ เรามาที่ร้าน Good Good Time เป็นร้านที่บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะคะ เป็นร้านที่บรรยากาศดีมาก แล้วก็สั่ง เค้กมาด้วยค่ะ นี่ค่ะหน้าตา น่ากินมาก เป็นเค้กอะโวคาโดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเขาจะทำเป็นแบบว่ามีฟาร์มของเขาเองปะตรงนั้นอะเออ เป็นฟาร์มผัก ซึ่งมันก็น่าจะเป็นแบบค่อนข้างแบบออร์แกนิกอะไรเงี้ย อร่อยอะ อร่อยเว้ย โอเค กลับมา ก็หลักเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือจะพาทุกคนเนี่ย มากินชา มาพูดคุยกัน อย่างกับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคน แค่มาแนะนำรายการ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะติดตาม แล้วก็จะช่วย support จิ้นไปนานๆนะคะ นั่นแหละ ก็เลย เป็นที่มาของรายการ Afternoon Tea Club เพราะว่าเราเป็นคนชอบแบบ ชอบพูดด้วยไง เออ ชอบคุยกับเพื่อนเมาท์มอยอะไรเงี้ย บางคนก็ถามว่าจะมีเพื่อนมาไหม จะมีดารามาหรือเปล่า <laughs> เออ บางคนถามว่าพี่จิ้นคะ พี่จิ้นคะ แล้วรายการพี่จิ้นเนี่ยจะมีดารามาไหมคะ จะมีเพื่อนมาหรือเปล่า อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ แต่อยาก แต่บอกไว้เลยว่ามีดารามาแน่นอน แล้วก็อาจจะมีแบบว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังเนาะ สาวสาวสาวว่าเคยดูหรือเปล่า เออ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามนะคะ เพราะว่าแต่ละ อี พี เนี่ยก็อาจจะมีคนนู้นคนนี้มานิดๆหน่อยๆ บาง อี พี ก็อาจจะมีแค่จิ้นคนเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะจิ้นก็อยู่ที่ร้าน Good Time นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่บรรยากาศดีมาก ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านอะ นั่งอยู่สวนหลังบ้าน อยู่ต่างประเทศ ที่มีอากาศร้อน ไม่มีหิมะตก ก็คืออาหารเนี่ย อาหารไม่ได้สั่งลืม <laughs> สั่งเค้กมา ก็คือเค้กอร่อยนะคะ แล้วก็น้ำก็ อร่อยนะคะ อันนี้เป็นชามิกเบอร์รี่ สำหรับ ที่ตั้งร้านนะคะ ร้านนี้นะคะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่เส้นฉลกรัฐนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรม เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสอง Hotel นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันเลย ร้านหาง่ายมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน อยากจะมาบอกว่าเออเราจะเริ่มทำรายการแล้วนะ ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะ แต่อย่างที่บอกว่ายอดวิวสำคัญมาก ไม่ใช่เรื่องเงินแต่พูดได้ไหม ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องจิ้นไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรายการ Afternoon Tea Club ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะตั้งใจทำอย่างดีที่สุดนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ อี พี หน้ารับรองว่ามีอะไรแน่นอน ถึงจะไม่มีอะไรก็ต้องมีอะไรแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรที่ทุกคนอยากรู้ เรื่องอะไรที่คุณไม่เคยรู้ เรื่องอะไรที่คุณรู้แล้ว เรื่องอะไรที่คุณรู้แต่คุณรู้ไม่สุด แล้วก็จะพาทุกคนไปรู้ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม Afternoon Tea Club นะคะ